สวัสดีครับพบกับ channel ของ Power 519วันนี้ก็เช่นเคยหลังจากที่ทำคลิป ไปเมื่อกี้ฮะก็นึกสนุกขึ้นมา ก็มีอะไรที่อยากเล่นก็มีหลาย ๆ ท่าน ที่คุยกัน ก็คือ สงสัยนะฮะว่า เอ๊ะถ้าเรามีเอฟเฟกต์พวกเอฟเฟคกีตาร์พวกอะไรต่าง ๆ เนี่ยเราจะ เอามาเป็นเอฟเฟกต์ที่เราแบบว่าร้องเพลงได้ไหมอย่างเงี้ย ประมาณนะฮะเอฟเฟกต์พวก distortion หรือว่าเป็น wah wah อย่างเงี้ยฮะ wah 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 แล้วก็ delay ผมว่า delay มันก็เป็นเสียงปกติที่ คนทำอยู่แล้ว ประมาณนั้นนะฮะผมว่าเสียงมันก็น่าจะได้นะ delay กับพวก flanger หรืออะไรต่างๆ ที่เป็น modulation นะ กับพวกเสียงแตกพวกอะไรมันจะเป็นยังไงนะวันนี้เดี๋ยวเรามาเล่นกันดีกว่านะในยามเวลาประมาณนี้ฮะเดี๋ยวผมจะลองอัดเสียงเข้าไปดูว่า มัน เขาเรียกว่าอะไร มันสามารถใช้งานได้จริง ๆ หรือเปล่า หรือว่าเราจะมาอัดแก้ขัดหรืออะไรแบบนี้ได้ เพื่ออยากได้ยินเสียงแบบแปลกๆ เช่นเราบอกว่าเราจะเอาตัวเนี่ย เสียง แตกเนี่ย overdrive เนี่ยเอามาแบบว่าช่วยในการ ทำเสียงแบบ เสียงคำรามหรือว่าเสียงอะไรแบบว่าสไตล์ rocker ประมาณนั้นนะฮะแบบว่า เสียงแตกประมาณนั้นนะ มันจะได้ไหม แต่นี่คงไม่ร้องเพลงมันดึกแล้ว <laughs> กับไอตัว wah wah เนี่ยเราจะมาแทนtalk box อย่างเงี้ย talk box อันนี้คือเขาถามมามันสไตล์แบบนี้ talk box มัน พูดไปด้วยแล้วก็มีเสียงว้าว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 อะไรประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราลองมาเล่นกันดู ผมก็ตัว delay ผมว่ามันได้อยู่แล้ว เดี๋ยวลองมาเริ่มจาก delay ก่อนแล้วกัน delay แล้วก็ไปเป็น overdrive distortion นะฮะตัวนี้ OD2 ของ Boss แล้วก็เป็น wah wah Jim Dunlop นะฮะเดี๋ยวเรามาลองเป็นเสียงพูดดูว่าจะเป็นยังไงนะฮะผมก็จะต่อ ไมค์เข้าไปแบบนี้เลยนะวิธีการ เดี๋ยวสลับหน้าจอ แบบนี้เลยฮะ นี่ ต่อเข้าแล้วออก output ไป ที่ audio interface เพื่ออัดเสียงเข้า Cubase แบบนี้เลยฮะคือต่อไมค์ SM57 เพื่อจะ พูดแบบนี้เลย test test แต่เดี๋ยวเราจะได้ยินเสียงที่เป็นเสียงอัดออกมานะฮะ อันนี้เสียงสด เสียงสดที่พูดอยู่นี่ฮะ ผ่านตัว delay แบบนี้ ใช้ได้แน่นอนนะฮะสำหรับเสียง delay นะมันเหมือนมรรคทายกวัด <laughs> โอเค เดี๋ยวเราก็มาลองดูนะฮะ เริ่มต้นจาก delay เลยแล้วกัน นะ ไหนๆก็ไหนๆเดี๋ยวผมจะอัดเสียงเข้าไปแบบนี้เลยนะฮะ คือถ้าเป็นนักร้องแล้วอยากจะใช้เสียงพวกเอฟเฟกต์จากกีตาร์จะได้ไหมนะฮะ นี่ผมสร้าง track ไว้เรียบร้อยแล้ว ดูหน้าจอ อัดเสียงเข้าไปเลยนะฮะ ฮัลโหล test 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 โอ้ต้องบอกว่าสัญญาณมันค่อนข้างจะน้อยมากจริงฮะสัญญาณเสียงพูดจากไมโครโฟนที่มันเป็นไมค์ dynamic แบบนี้นะฮะถามว่าเราได้ยินเสียงแบบนี้เราได้ยินอยู่นะฮะเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นแบบอื่นเพราะตัวนี้มันปรับได้หลายอย่าง test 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 เป็นแบบ standard โอเคมันก็เหมือน echo ได้นะ แล้วแต่จะปรับ test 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 one two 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 test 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 อ้าวอันนี้คืออะไรหรือขีนัก อ๋ออันนี้เป็น reverse นะฮะ test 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 อันนี้เป็น reverb เมื่อกี้คือ reverse reverse คือกลับด้านนะอันนี้กลับด้าน test สวัสดีครับ test ปากีดก เห็นไหมครับมันพูดกลับด้านนะฮะด้านปักรุปน้ำไอ นี่ใครอยากมีไอเดียที่ทำอะไรแปลกๆก็ลองดูนะ
ใครอยากคิดรูนงอลแคปเป็นว่าที่ไอเดียใครอยากคิดรูนงอลแคปเป็นว่าที่ไอเดียใครอยากคิด
มันเสียงผมมันกลับด้านไปหมดลงเป็นบ้านปักน้ำบกไงสนับ ลงเป็นบ้านปักน้ำบกก็คือเสียงมันกลับด้านเองครับ reverse เดี๋ยวลอง modulation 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 อ๋อมันก็เหมือนผสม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 ก็เหมือนเสียงไปแบบนี้เสียงไปแบบนี้เสียงไปแบบอันนี้เราได้ยินเสียงจากกล้องเนาะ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  อันนี้คืออะไรไม่แน่ใจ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 อ๋อเสียงยาว test เย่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  เย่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  test เอาไม่ดังทั้งนั้น test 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 ต้องกดแบบนี้ต้องกด test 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 โอเค ตอนนี้ผมก็จะอัดตัวนี้ไปเรียบร้อยแล้วเป็นเสียงของ delay นะตัวนี้ delay ตัวนี้ delay DD8 ก็เท่าที่ได้ยินกันเป็นแบบนี้นะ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 แบบนี้มาเดี๋ยวผมมาจะต่อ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  ต่อเป็นต่อเป็นต่อเป็น distortion ต่อ distortion ต่อมามามาเดี๋ยวหยุดเสียงนี้ก่อนหยุดเสียงหยุดเสียงนี้ก่อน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  ขอเบาเสียงแป๊บหนึ่ง แล้วก็เปลี่ยนจาก ตัว delay นี้เป็น distortion นะฮะ ก็ผมเข้า distortion เลย overdrive มันมี overdrive กับ distortion ในตัวทั้งสองตัวนะฮะอันนี้ คือ ในก้อนเดียวกันมีสองอย่าง ก็ถือว่าสนุกสนานกันไป สำหรับ emo นะฮะแนวแบบ <coughs> โทษทีจาม อ่ะ ปึ๊บเข้าไปเดี๋ยว ต่อสายก่อนนะฮะ นี่คืออัดกันแบบสดๆเลย ไม่ติดฮะ โอเคติดแล้ว โหจับมันไม่มีเสียงไอ้นี่เข้ามาเดี๋ยวไม่เป็นไรลองปรับไว้ตรงกลางๆก่อน เดี๋ยวผมจะอัดต่อจาก ตัวนี้เลยแล้วกันนะฮะ มา test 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 เอ๊ะเสียงมันยังไม่โอได้เท่าไหร่นะ จากการปรับไว้กลางๆนะมันไม่แทบเดี๋ยว มาอัดดู ก็คือเสียงมันยังไม่ overdrive มากเท่าไหร่นะถ้า boost เข้าไปอีกนิดหนึ่ง ก็ ก็ประมาณสไตล์ emo ประมาณนั้นฮะถ้าบอกว่าเรามีเอฟเฟกต์ช่วยมันก็จะทำให้เสียงมันแตกมากขึ้น มันก็ทำให้แบบได้อารมณ์มากขึ้นนะผมว่าใช้ได้นะแต่ว่าเอ๊ะลืมรู้ละ รู้แล้วลืมอะไรลืมเปิด volume นี่เอง <laughs> เอาโอเคสัญญาณมาแล้วสัญญาณมาแล้ว เมื่อกี้ว่าแต่ว่ามันเบาจัง โอเค เสียงเหมือนหมาเห่ามากกว่า <laughs> ก็ถ้าใช้เสียงเอฟเฟกต์ที่เป็น overdrive ผมว่าเดี๋ยวลองมาฟังเสียงกันดูว่าเสียงที่ได้ออกมามันเป็นเสียงแตกที่เราต้องการหรือเปล่านะฮะ ใช้ได้เลยนะฮะจริงๆแล้วเราไม่ต้องใช้เอฟเฟกต์เสียงของ อะไรนะ เอฟเฟกต์ไมค์อะประมาณนั้นเดี๋ยวดูว่ามันจะเหมือนกันหรือเปล่านะฮะเสียงมันออกมามันจะพอได้หรือเปล่า ประมาณนี้อันนี้คือปรับ overdrive ไปด้วยนะฮะ ก็ได้อีกหนึ่งไอเดียมาต่อกันเลย ตรงนี้ เดี๋ยวเราค่อยไปดูฟังเสียงจาก เสียงที่เราอัดได้ใน Cubase นะฮะ ปึ๊บเดี๋ยวผมหยุดก่อนแป๊บ ต่อไปเราก็จะ ใช้ตัววาวาดูบ้างเพื่อมันเป็นเหมือนกับ talk box นะฮะเดี๋ยวผมขอวางกล้องนิดนึง โอ้ยน้ำมูก หาสายแป๊บ พอดีว่าสายมันเข้าไม่ได้ต้องแบบว่าเป็นบากนิดหนึ่งมันไม่ถึง อะแดปเตอร์นะ โอเค อันนี้ก็ต่อเรียบร้อยแล้ว อันนี้เป็น ตัว วาวานะฮะวาวานี่วาวา จิมดันล็อกนะฮะ เดี๋ยวเรามาลองดูว่าถ้าเกิดว่าเราจิมดันล็อกมาใช้นี่เป็นของกีตาร์นะ ว่าเสียงมันจะออกมาเป็นยังไง ว้า test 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 ติดหรือเปล่า โอ้ test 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 สวัสดีครับ อ่ะ ตอนนี้ก็คือสัญญาณมันจะน้อยกว่าตัว overdrive ค่อนข้างจะเยอะพอสมควรเพราะมันเป็นแบบสไตล์ modulation นะฮะก็คือ ตัวนี้มันเป็น preamp ที่ขยายสัญญาณมากกว่านะฮะตัวนี้มันก็จะ เหมือนกับตามเสียงที่ input เข้ามาประมาณนั้นนะฮะก็คือจะไม่เปลี่ยน เขาเรียกว่ากำลังการขยายมากเท่ากับตัว overdrive นะฮะอันนี้ก็เช่นกันนะฮะตัว wah wah เดี๋ยวเราลองอัดเสียงดูนะว่าเสียงขึ้นมาเป็นยังไง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้สัญญาณแทบจะไม่ขึ้นเลยฮะน้อยมากจริง เดี๋ยวโอเคเดี๋ยวลอง ก็ ทำแบบสไตล์แบบ talk box นะประมาณนั้นนะฮะ ก็จริงๆใช้ได้นะ ก็
เขาเรียกว่ามีกลิ่นอายนะฮะมีกลิ่นอายของ ความเป็น talk box แต่ว่าสัญญาณก็ค่อนข้างจะน้อยอ่ะเดี๋ยวลองมาลองฟังดูแล้วกันที่อัดไปมันจะเป็นยังไงนะฮะ เนี่ยผมก็จะใส่เสียงเอาไว้นะฮะ ในด้านท้ายคลิปนี้แล้วกัน นี่เรามาลองกันตัวเอฟเฟกต์3ตัวนะฮะ distortion โอ delay แล้วก็ overdrive แล้วก็เป็น wah wah นะฮะ ก็สำหรับท่านที่มีไอเดียอยากจะ เอามาใช้อัดเสียง เราเนี่ย หรือว่าเป็นไอเดียอย่างอื่น ถามว่าใช้ได้ไหมผมว่าใช้ได้นะ ก็แต่อาจจะต้องปรับแต่งให้มันเหมาะสม แค่นั้นเองครับเพิ่มกำลังการขยายหรือว่าอะไรต่างๆก็สามารถทำได้ในโปรแกรมนั่นเองนะฮะก็คือใช้ทดแทนกันได้นะฮะสำหรับคนที่อยากจะ ใช้เสียงแบบอย่างนี้นะฮะ เพื่อ มีอุปกรณ์เพิ่มเติมประมาณนั้นนะฮะก็ใช้ได้ ลองดูนะฮะว่าเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันตอนท้ายเป็นยังไงนะฮะโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะได้รับประโยชน์นะฮะจากคลิปนี้แล้วก็สนุกสนานกันไปนะฮะก็ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับ channel ใหม่ชื่อใหม่เฉยๆนะ channel เดิมก็ Super Hero Audio นี่เองฮะหรือว่า ECDS ก็คือ channel เดียวกันนะฮะก็เป็นชื่อเป็น Power 519แค่นั้นเองนะฮะก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆน้องๆนะฮะที่สอบถามเข้ามาแล้วก็อยากจะเป็นไอเดีย เบื้องต้นนะฮะเพื่อจะได้เอาไปทำงานอื่นๆที่ตัวเองอยากทำนะฮะก็ได้ทดสอบ เพื่อจะ ปิ๊งไอเดียขึ้นมาประมาณนั้นนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนครับขอบคุณครับสวัสดีครับ